จ้าสวัสดีค่ะวันนี้ ยายได้เห็ด เห็ดปลวกเยอะนะคะอันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ไม่ค่อยมีดินนะคะ อันนี้มัน มันอยู่ในสวน มันไม่ค่อยมีดินจ้ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยตัดขาออกเลยยายไม่เอาขาไว้นะคะ ยายก็เอามาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ได้เยอะจ้ะ ยายจะทำ อะไรกินเนาะหมกกินมั้งหมกกินจะอร่อยนะคะ ยายก็ใส่เครื่องเดี๋ยวค่อยทำ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนจ้ะ อยู่ที่บ้านสวนนะคะ ไปแล้วเห็น ก็เลยเก็บมายายก็ล้างเรียบร้อยแล้วก็เอามาฝาก ลูกหลานได้ชมจ้า สวยค่ะ
ยาเล่าไหมครับ
อ๋อยังเลยจ้า
เย็นเอะบานโมยจะฉีดวัคซีน
จ้าผ่านก่อนจ้า
โอ้บานสัตว์มาเป็นนานเลย
ยาย ไปเก็บที่บ้านสวน
อืม
อยากจะถ่ายลงคลิป YouTube
นี่ยายมี YouTube ด้วยนะ มีช่องตัวเองด้วย
นี่ จ้า
ย่า เข้าเดือนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็อันนี้ก็จะผ่านแล้ว
น้องเตอจ้ะ
จ้าให้ท่านผู้ชมแวะมาชมด้วยจ้า สวยนะคะ แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ